กับ
สวัสดีเพิ่นแหน่
โอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาเก็บดอกยอดบักอื้อเนาะ
เออ
เออบักอื้อน้อยแหมเดี๋ยวเพิ่นสิไถถิ่ม เพราะว่าโอ้ยนี่หญ้า
ดอกมันก็แซ่บ
ดอกมันก็แซ่บนี่บักหน่วยอื้อน้อยๆจังซี่เนาะนี่
เออแม่น
เนี่ย เอาไปแกงใส่เห็ดแหม
เออเก็บ
เก็บ นี่งามเด้เด้ไปลวกนี่หวาน ไปย่างหา หาไปเรื่อยๆพี่น้อง ดอกก็สิหวานอยู่ดอกเนาะ อ้าดอกมันไหม ปื๊ด ก็เด็ดเอาแต่หย่อนอ่อนตัวเนาะของฟรีพี่น้อง ของฟรีที่เดนมาร์กนะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาเจ้าก็ไถถิ่ม <laughs> นี่ ปาดยอดมันไหม งามคัก เอ้าทั้งดอกมันบัดนี้
อันนั้นมักสลีได้ Mae Na เลยมักสลีเลยคุณแม่เขาขึ้นไปถ่ายรูปตรงนี้
แม่นบ่ อ๋อไปหาไปเรื่อยๆย่างเบิ่ง
เอาไปไปย่างย่างผู้ พุ่นพุ่มนะผู้เห็นดอกบาน
โอ้
นี่หน่วยนี่เอาแม่แม่
ปาด หน่วยมันพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่เอาทั้งหน่วยทั้งหน่วยทั้งใบแหละนะ เด็ดใบมันถิ่มซะเอากินแต่ก้านมันดอก เนี่ยหน่วยมัน ไปแกงเนาะ
เออเอาไปแกงแม่
แล้วเอาดอกมันพร้อม
เอาเอาเอา
โอ้ยคนไทยบ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ปันงัวเข้าสวนนะบัดนี้
นี่หน่วยนี่อื้อน้อยอื้อน้อย
อื้อหน่อยเอ้ย จะแม่น นี่อะ
โอ้ยหน่วยนี่ <laughs> ค่อยสิบอกไหมนะ อ่ะอ่ะเก็บเก็บ
อ้าวเก็บเก็บไป อ่ะ ผลมาเด้อทีมงานเลย <laughs> โอ้ยนี่บ่
เอาลูกน้องมาหน่อยโพดเฮา
อ่ะเออ
หันหน่วยมันหัน
ใส่
ทางลุ่มหันแม่พอดีกินเลย
โอ้นี่เดี๋ยวโอ้พอดีเนาะ
เออเอาไปแกงนี่
แต่ อันนี้ ยอดมันถือเขาเหยียบหักหมดแล้วพี่น้อง
ไปเอามองใหม่แล้วผู้บ่อึด
อืม
พี่พี่พี่ มาพี่มาเบิ่งพี่โอ้พี่น่ะ
เก็บหน่วยบักอื้อ <laughs> เพี่ย นี่ก็หน่วย
เขาก็มาส้มสวนมะอึคือกันล่ะ
จะมีคน เที่ยวส้มเที่ยวเขาเที่ยวออกเนาะพี่น้อง
มันมีทั้ง ดอกไม้นำเฮ้ยอยู่นี่เขาขาย
พี่เขามาเก็บของให้พี่ ป๊าดยอดพอขาพี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย เด้อ เอาพักอันนี้ได้ กินได้หมดทุกอย่าง
กินได้เอาโลด
เดี๋ยวเพิ่นก็สิไถถิ่มแล้ว
แม่น
เนี่ยหน่วยน้อยๆแน่ๆ
เดือนหน้าพู้น บ่ได้ไถอัน
บ่ได้ไถง่ายๆเนาะยังได้กินหลายรอบอยู่
บ่ได้ไถเออมาหลาย ฝนตกใส่เดี๋ยวก็แตก
เออเดี๋ยวก็แตกอีก อ่ะยอดน้อยๆก็เด็ดเอา เข้ามาทางไกลเนาะ นี่ ยอดทั้งหน่วยงามคัก
แม่น
อัน <coughs> ปุ่มนั่นเขียวอุ้มหุ่มอยู่
ไปแหมสะเฮา
โอ้ยนี่เด้ขามมองขามแท้ฮะ เนี่ย งามคัก บ่หมดสวนบ่กลับเด้อพี่น้องมื้อนี้
พู้น บ่หมดสวนแล้วอะ
บ่หมดสวน
มันหลายไร่แท้เจ้า สิอยู่นำเจ้าแหละนี่
คนย้านบ่งก็ย้านเด้อ อย่าเว้านะ บ่มีดอกนะบักบ่งบักเบิ่ง ฮะ ฮะ อัน นะ อันนี้ดอกยอดมันตันเนาะเพิ่นเพิ่นเก็บขายคนคนเก็บขายเพิ่นสิเอาสีมาขายเนาะ
เออ แม่น
มันก็กินบ่ได้มันก็แก่เห็นไหม
มันไม่แซ่บ
เออมาเอาของฟรีดีกว่าพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเขามาเด้อ <laughs> ทางไกลทางไกลของฟรีมีจริงๆ ไปหา โอ้ เดี๋ยวมันอื้อเนา
ไปทางพู้นบ่ พี่ ยอดพี่
ถ้าพูดบอกเออไปไป
ทางเออมาพี่ ทางนี้มันหม้อคน
อัน
โจมเอาบ่ได้ดอกนะ ต้องเอารถใหญ่มาเข็นเอา
แม่นอยู่
<laughs>
ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่อันนี้ไหม
เนาะ
นี่ไหม
อุ๊ย
ใหญ่ขนาดพี่น้อง
เอาเมือบ่ได้ดอก
อัน ท้ายรถบ่เต็มนะแต่ว่ามันสิเข็นออกไปยาก
เขามีรถเข็นอยู่เดะ
เออรถเข็นเดี๋ยวจะมาเข็นเอา เข็นจะสิเอาอันพันมันโอ้ เดี๋ยวมาเขาเจ้าเก็บ แต่ว่า เก็บเอาดอกมันเห็นไหม ตะไคร้เอาไว้เห็นหยัง ดอกมัน
แม่น แซ่บดอก
เออดอกมันแกง
เอาเอาเอาพุ่นย่างไปเรื่อยๆพุ่นยังอีกจักไร่เจ้าว่าผู้ทางพุ่น
ไปเบิ่งบักบักอื้อที่พันธุ์นั่นบ่พันธุ์เขียวนั่นแหมอยู่ไส
เขาว่าเขาลื้อแล้ว
พันธุ์เขียวรื้อแล้ว
เออ ทางพุ่นมันยาวไปพุ่นโอ้ยเนาะ
เออ เออมีแต่พันธุ์เหลืองพี่น้อง
เออ
ป๊าดยังบ่ทันได้เครื่องบักตาอยู่นะ <laughs> นั่นแหละยอดงามงาม
เออไปไป
มามาพี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ใดอยากได้มาเก็บเอาเด้อหลายคักหลายแน่เออ
เอา
อะ
หลายคักหลายแน่
หลายคักหลายแน่
มาเด้อ โอ้ยยอดนี่นะ
ป๊าดทอสร้างเลยพี่น้องเอ้ย
ตัด อืม
เนี่ยมีหน่วยมีหน่วยพร้อม
เอาใบออกเอาใบออกอีกแน่
นี่อันนี้ยอดนี่อันนี้ก็โอเคอยู่แต่ตัดใบมันทิ้งเนี่ยใส่ละมั่ง
<laughs> ดีแล้ว ไปฮอดเสละ
อะ
กินได้
นี่ละ
แต่ใบมันแก่เด้อเอ้ยเอ้ยเจ้าเอาแต่ยอดมันเอาอืมคือผักคะน้าหั่นล่ะผักอันนั้นแหละผักกาดเหลืองหั่นล่ะที่เขาว่าหั่น
ดอกเหลือง
ดอกเหลืองหั่นน่ะ
อืมที่เขาเรียกว่าดอกเหลือง
ยามนี้แล้วมันแซ่บเลยคุณ
แต่มันอาจสิแข็งหน่อยจังหน่อย
แม่นเอาแต่ยอดมันตัว
เพราะว่ามันบ่แม่น เออมันบ่แม่นยามมันเห็นไหมแล้วมื้อนี้เดี๋ยวเอารถคันใหญ่มาอยู่ดอกพี่น้องแต่หากบ่เก็บหมดดอก <laughs> ป๊าดโธ่เอาเอาหน่วยน้อยมันนำเด็ดเอาจังซี่นี่เอาใบมันถิ่มจังใดก็บ่กินใบมันน่ะมันบ่แม่นหนอนเนาะสิไปกินใบมัน <laughs> นี่เนี่ยกินก้านมันใส่บัดนี้
อืมจ้ะมีหน่วยน้อยพอ
โอ้ มีหน่วยพอเนี่ยสิเก็บไปฝากเครือบ้านมาเด้อยายแอวเอ้ย
พูดเออยายแอลบ่มา
ยายแอวบ่มา
มีของดีแล้วไม่มาเหรอยายแอล
แม่นเดี๋ยวสิพายายแอวมาอยู่ป้าแอวป้าแอวเอ้ยมาเด้อมาเก็บนี่มาเด้อนี่วันหลังเดี๋ยวจะพามามาหาน้องบุตร
มาเด้อมาเด้อ มามาเด้อมาเที่ยวบ้านนอก
มาเที่ยวบ้านนอกคอกนาอย่าอย่าอยู่แต่ในเมืองหลายป้าแอว
อย่าอยู่แต่ <laughs> มาบุญ
<laughs> แม่เอ้ย
อ่อนเด้
สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้
นายออมเพิ่นสะอ่อนแต่ผักกาดเหลือง
นายอ้อมได้ผักกาดเหลืองของยอดบักอื้อแล้วเด้
พุ่นพุ่นพุ่มน่ะเขียวๆอยู่พุ่น
ป้าโยกป้าดเออเออ ไปไป
นี่ โอ้นี่แม่นี่ หมดได้หมดเลยยอดที่ซื้อรวยจังซี่แฮ่งตัดแฮ่งแตกตัว
โอ้ เออกำลังแตกใหม่เนาะเออแม่นอยู่ นี่ละ ได้มาสุกยอดเลยนี่เออ เอาใบออกก่อน เพราะว่าขันคนโอ้ยเอาหน่วยเอาหน่วย เอาหน่วยมัน เลิกงานกับฟ้าวแล่น <laughs> อยู่ไกลโพดเอาดอกมันบอก กินบ่ได้ก็ไปประดับพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บไดอันนี้ล่ะเขาไปเฮ็ดอันเอาเอาหมูบดใส่แล้วไปทอดน่ะฝรั่งน่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่
อืม
อุ้ยน่ะ
ค่อยหักยาน
ตกเพิ่ง หนาวบ่ตอนนี้หนาวบ่
ตกแซ่บ
เออ
สุดยอดโอ้ สโล
ปาดโธ่
เอาไปเอา
ว้ามีหน่วยพร้อมมีหน่วยด้วย
โอ้ยยอดนี่หน่วยนี่แห่งคักหน่วยเอาใจได้ไหมกับเฮากับปั้นนี่อันนี้ละแซ่บ
เออ แม่นบ่ เดี๋ยวแม่เอาดูกัน เอาอันนี้ก่อนนี่
เอามาเลยค่ะเอามาหมดเลยลาวนะคะ
นี่
ซุบลึบขึ้นค่ะแล้วแกโง่มาพี่ฝน ผู้กำกับ <laughs> ผู้กำกับบอก
เก็บให้หมดเก็บให้หมด โอ้ยมีหน่วยพร้อม นี่ หน่วยใหญ่อยู่
นั่นแหละเออแซ่บอันนั้น
เออของแซ่บ ใจอยากถอนทั้งเครือไปปลูกแล้วพี่น้องเลย <laughs> เออ
ไฟไฟ ไฟไฟ
นี่ดอก หมดแล้วบ่บัดนี้
นี่
โอ้อยู่ลบอยู่นี่เอง
เอายอดนี้ด้วย
เออเอายอดเอาคือ ว่างมั่วแต่บัดนี้
จัก
เออ
ตัดและ
เอาดอกจูมมันนำเบิ่ง
กลับหน้ากลับหลังล่ะ
เออเนี่ย ไปลอกเนาะ
นี่อุ้ยยอดนี่
สิเก็บไปฝากเครือบ้าน เครือบ้านนำป๊าดยอดนี่
ไป เอา
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทอแขนหุ่นน่ะ
โอ้ยตัดแก่แท้
เนี่ย นี่
<laughs> อยากได้มากมานำ
มันแมนติโอ้นี่เด้อ่อนอยู่ตัว
อืมไปพัดพัดน้ำมันหอยแซ่บคือหยังนี่เอ้ยพัดใส่เต้าเจี้ยวซะดอกค่อยลืม
บ่เป็นหยังดอก แมน เออ
ลอกแล้วซอยซอยเด้อ
ปันมันอึดเนาะ ปันมันอึดบ่ะ ตัดออกก่อน
แล้วก็ยังว่า
<laughs>
อัน ซ้อมแล้วซอยซอยลวกใส่เต้าเจี้ยวแซ่บ
เออแม่น
ไปพัดใส่เต้าเจี้ยวทอดใส่เต้าเจี้ยวซะเว้ากับ
ก็
จักภาษาหยัง
เอาไปโหลดมั่วโหลดเฮาอยู่นี่ดอกจักบ่มีไผฟังฮู้เรื่องดอกนอกจากเมืองไทย <laughs> ฝรั่งยังพาเว้ากลับหน้ากลับหลังอยู่
<laughs>
ทั้งหน่วยทั้งดอกเนาะพี่น้องเอ้ย เอาแม่ผึ้งกลับบ้านบ่บ่เอาไว้นี่ละอยู่นี่ละผึ้ง
เขาเลี้ยงผึ้งเด้ตะกี้เขา เขาเลี้ยงซ้อมใช่นี่เขาเจ้าเขาเอาออกละ
เขาเลี้ยงบัดนี้เพราะมันมีแม่ผึ้งแหละ หน่วยกาชานี่ก็สิจับดีเด้
นั่นแหละมันอันก็เป็นหมากหลายหั้นนะ
แม่นมันสิดกเออ
ผึ้งมันมาต อันเอาเกสรไปผสมมันเด้
แม่น
เอาเลี้ยงผึ้งไว้ตะกี้เป็นเกาะเป็นหม่องเป็นหม่องอยู่ คุณน่ะหน่วยน่ะ ยอดมัน
หอดมันพี่น้องเอ้ย
เอาเด้อ
ยายแอลมาเล่าเด้อยายแอลข่อยคิดฮอดเจ้า คิดฮอดป้าแอลนี่
มาเลย
เพี่ยป๊าด ใกล้สิสุดเครือแล้วพี่น้อง เอาดอกมาหน่อย ถ้ามันฮอดเฮือนยังสดก็ได้กินเนาะถ้ามันเละก็คือกินบ่ได้ โอ้ย นี่ อันนี้หน่วยมัน อันนี้ก็หน่วยอุ้ยดกคัก ไม่ผู้ใดว่าบิดเอาหน่วยมัน
ค่อยนี่ บิดใส่กระเป๋าแล้วนี่
เอ้า บ่
เด้นี่เอาสองหน่วย
บ่
เด้
คิดว่าเจ้าแม่นะ
เบิ่งนี่ในกระเป๋าข่อยพี่ฝีหน่วยมันนี่แม่วะอยู่เซฟ
โอ้ โอ้โอเค
นี่ ยอดนี่
โอ้ยงามคัก
หน่วยมันงามเนาะสองหน่วย
หน่วยเออแม่นนี่
เลยเอาเด้หน่วยนะคะ
เด็ดอย่าเอาใบมันหลายเอาไปเอาไปก็ไปเด็ดถิ่ม
ข่อยก็บ่เอาหลายข่อย
ใส่หน่วยมันล่ะ
เอาสักสามหน่วยข่อย
เอาอีกมาเอาอีกบ่
กินมื้อละ มันหลายบ่ กินคุมื้อหลายมันก็น่ายเนาะพู้นพู้น
หมูหลายเขาต้อง
ไปเอาหน่วยนะพู้น
ใส่
พู้น ไปเอาเครือน่ะไปเอาเครือน่ะ
อันสมัยที่หนึ่งหาของฟรีต้องมาหาแถวนี้นะพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดกระถือไล่ <laughs> โอ้ยหน่วยน่ะมันหล่นเนาะเอาบ่หน่วยนี่
เอาซะ
เออ
ไปแก้ว
บ้านเพิ่นสิบ่ย่างไปทางเดียวกันกับบ้าน
จัก บ่ให้ใส่ดำบ่กะตาไผกะตามัน
กระตาโอ้กระเป๋าก็มีอยู่ เอ้ย
เฮาอยู่ไกลอยู่แต่มันหักสะอ่อนอยากไปแจ่ว
แม่นอยู่ ใส่ละขึ้นเทิงบ่บัดนี้ นี่เด้ ที่ไปไกลแต่อยู่นี่ก็มี
จักสิบุกไปหยัง
แม่นอยู่
กะด้อแท้
อันอยากเบิ่งบักอื้อขาวหั่นนะ
เอา
เก็บเดี๋ยวเขาก็ไถถิ่มละเก็บโหลด
จ้าเออเอาเลยเออเขาให้ กินรถ มันใหญ่บ่ทันนั่นแหละมันตายหนาวก่อน
แม่นเดี๋ยวมันหนาว พยากรณ์อากาศเริ่มแล้วเฮ็ดอันนั้นก็ออกแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
ขอนสนน่ะ
หี หี
โอ้ย คัก
โอ้เครือน่ะโหเต็มเลยเสาลาว สุบลึบอยู่หน่วยน้อย
คักขนาด โอ้ย นี่เลย ลวกแจ่ว หน่วยน้อยๆลวกแจ่วคำเดียวคำเดียว
เอาเอา
แซ่บคัก
แซ่บคักแล้วอ่ะ
ไป ป๊าดสับลาบอยู่เพื่อนนี่ก็ได้ ทั้งดอกทั้งหน่วยมึงบัดนี้ ให้ตายเถอะโรบิน เอาไหม ป๊าดโถ พี่น้องเอ้ยกินน่ะบ่เท่าใดดอกสิเก็บไปฝากหมู่ฝากพวกเนาะ หมู่พวกหลายโพดลูกหลาน <laughs> หมู่พวกลูกหลานหลายโพด
เอาเก็บเก็บ
เก็บเลยเฮา
เก็บเก็บ
เป็นหน่วยบัดนี้คือดอกซื่อๆ
โอ้ยบ่เป็นตาแซ่บหลายก็สู้เอาเนาะ ทานอวบๆแซ่บอยู่ดอก
แซ่บบ่นี่
<laughs> บัดแม่บัดเอาเมื่อแล้วมันอยากแข็งมันแก่ไปเมื่อหน้าได้
<laughs> โอ้ยแม่น
เออ
เบิ่งนี่เพิ่นออกดอกแม่อันนี้คืออ่อนแท้ เดี๋ยวเฮาสิลือหลงทางมันเด้ นี่แหม่
เอาไปซ่อมคือผักคะน้าแช่แข็งๆกินคือผักคะน้านี่
แม่นอยู่
อืม
พุ่นน่ะ เพิ่นเก็บเต็มกระตาแล้วมั้งอันพักอันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บมันหลายอยู่ดอก ไป หาหน่วยหาหน่วยโอ้ย ทางนี้บ่ไฟปานใดเพราะว่าทางนี้มันแห้งนะ
เออ
เข้าไปเบิ่งป่าพุ่นบ่
จักแล้วเขาให้เข้าอยู่บ่ทางน่ะเขายังบ่เก็บได้ทางน่ะข้อยว่า
บ่
อืมเออ เขาให้อยู่ส้นนี้แล้วนี่
เออส่วนนี้เขาก็หาส่วนนี้แล้วนะ
ที่จริง เออ
อาจจะว่าคันลงไปหม้องหันน่ะมัน อากาศสิเย็น อากาศมันมันชื้นมันก็สิออก
เพราะว่าเห็นบ่เขายังบ่ได้รื้อทางน่ะเพราะว่ามันเป็นช่วงทางนี้เขาปลูกเขาสิออกมาเป็นช่วง
อ๋อ บ่
อืม เขาสิเอาทางนี้ออกก่อนเด้ซะ
ใหญ่ นี่ยอด ยอดมันวิ่งมา เฮ้ยยอดบ่เป็นตาแซ่บ
สิบเจ็ดนาทีแล้วได้อีแม่
เฮ็ด
ปิดบ่หรือยาวเลย มาปิดก็ล่ำลาซะก่อนแล้วสิปิดรถแล้วได้
มาบัดนี้
เที่ยวป่าบักอื้อแหม
นี่
มาลามาลา มาลาท่านผู้ชม
มาลาท่านผู้ชม เว้ย เอาตะกร้ามานำ นั่นหน่วยนั่นน่ะเก็บหน่วยนั่นนะพอก เออนั่นแหละ
เออหน่วยนั่นละแซ่บเลย
อุ้ยได้เต็มตะกร้าคักเนาะบัดนี้ งามคัก เนี่ยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้มา ป่าฟักทองเด้อค่ะเด้อป่ามักอื้อบ้านเฮางามคักงามคักคุณน่ะมาเก็บไปนะ
งามคักเออ เนี่ยของฟรีนี่คนละตะกร้าก็พอแล้ว
มักอื้อน้อย
ก็ได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง
เอ้ยแค่นี้ก็เหลือกินเหลือไส้แล้ว
แมนของฟรีเดี๋ยวมื้อหลังค่อยมาเก็บใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
โอกาส
ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์นะคะ
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
โอเคสวัสดีค่ะ
อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่อย่างนี้นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย